แต่คนที่ไม่มีปากมีเสียง
มันเลยแกล้งเพื่อนตอนนี้ไง
ใช่พอจะโตมาฉันมีกำลังแล้วไง
เออฉันก็เหมือนกัน
โอเค
เพื่อนไม่ได้แกล้งแต่ ฉันโดนแกล้ง
คือเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เป็นผู้นำที่แท้จริง พระองค์เป็นผู้นำแห่งความรักผู้นำแห่งความเชื่อผู้นำที่เต็มด้วยความหวังพระองค์ได้เข้ามาในโลกนี้ พระองค์ได้ พลิกสิ่งที่มารซาตานได้ ทำให้พังพินาศรื้อฟื้นกลับเป็น สิ่งที่มีชีวิตเป็นแสงสว่างเป็นกำลังใจ และข่าวดีของพระเจ้านั้นได้แพร่ไปทั่ว ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่เรามีพระองค์เป็นผู้นำชีวิตพระองค์พระองค์เป็น เยโฮวาลาอาผู้ทรงนำหน้าเราเหมือนผู้เลี้ยงแกะ พระองค์ พูดกับเราพระองค์ได้ยินเสียงเราและพระองค์ปกป้องชีวิตของเราด้วยชีวิตของพระองค์ เราขอบคุณพระเจ้าข้าแต่พระเจ้า ในเวลานี้ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะ นำพาชีวิตของเราที่เราจะเป็นผู้นำที่ดีขึ้น เป็นผู้นำที่เต็มด้วยฝ่ายวิญญาณเป็นผู้นำ ที่พระเจ้าจะใช้ ในอนาคตต่อไป ขอการปกคลุมของพระฤทธิ์ของพระเยซูอยู่เหนือชีวิตของเราทั้งหลายแต่ละคนขอให้การเรียนการสอนวันนี้มันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติโดยนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมน สิ่งที่สำคัญมากๆในเรื่องของการเป็นผู้นำก็คือว่า เราสามารถเรียนความเป็นผู้นำได้จากคนอื่น นะครับ เราสามารถเรียนการเป็นผู้นำได้จากคนอื่น และสิ่งที่น่าสนใจอันหนึ่งคือเมื่อเราใกล้ใคร เราจะซึมซับสิ่งที่เขาเป็น ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่เป็นผู้ตามคุณก็จะซึมซับการเป็นผู้ตามของเขา แต่ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่เป็นผู้นำ คุณก็จะซึมซับความเป็นผู้นำของเขาเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราต้อง อธิษฐานขอพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าให้ข้าพระองค์ถูกจัดวางไว้ใกล้กับใครสักคนหนึ่งที่มีลักษณะเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณ และมันจะพัฒนาเราไปในจุดที่เราจะก้าวไปมากขึ้น ถ้าเราอยู่เดียวๆอยู่คนเดียว เราก็จะเป็นอย่างที่เราเป็นได้เท่านั้น แต่ถ้ามีใครบางคนที่เป็นผู้นำ ที่เข้มแข็งเป็นฝ่ายวิญญาณ เต็มด้วยพระลักษณะของพระเจ้าอยู่ใกล้ตัวเรา เราก็จะสามารถซึมซับสิ่งเหล่านั้นจากคนเหล่านั้นได้ด้วย นะครับทั้งการเทศการสอน ทั้งชีวิตนะชีวิตครอบครัว ถ้าเราอยู่ใกล้ใครบางคนที่ชีวิตครอบครัวดีๆรักกัน แล้วก็ร่วมกันรับใช้พระเจ้า ถ้าคุณอยู่ใกล้คนแบบนี้นานๆนานๆนานๆในที่สุดชีวิตครอบครัวคุณจะดีด้วย เข้าใจไหมเมื่อเราเติบโตมากับครอบครัวที่ ทำไมครอบครัวถึงแตกแยกเพราะเกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่ทะเลาะกันฉะนั้นเวลาเขาสร้างครอบครัวเขาจะ มีสิ่งที่เขาได้รับมานั่นแหละ และการสร้างครอบครัวที่ดีเนี่ยก็เริ่มต้นจากที่เราจะต้องมี mentor ที่ดีมีคนที่เป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณที่ดี ผมจะบอกหลายคนเลยว่าถ้าคุณจะปรึกษาใครคุณดูชีวิตเขา ดูชีวิตครอบครัวเขาถ้าคุณอยากเป็นแบบเขาคุณปรึกษาเขาถ้าคุณอยากเป็นแบบคนนี้คุณปรึกษาคนนี้ เพราะว่าครอบครัวไหนก็แล้วแต่หรือผู้นำคนไหนก็แล้วแต่เขาจะถ่ายทอดสิ่งที่เขาเป็นนั้นให้กับเรา ถ้าเราอยากจะเป็นแบบนี้นะครับ บางครอบครัวเนี่ยผู้นำผู้ชายเป็นรับใช้พระเจ้าผู้หญิงเป็นแม่บ้านเต็มเวลาอยู่ที่บ้านถ้าคุณอยากมีครอบครัวแบบนี้คุณปรึกษาคนแบบนี้บางครอบครัวนี่สามีภรรยาไปด้วยกันเลยไปรับใช้พระเจ้าด้วยกัน ถ้าคุณอยากเป็นครอบครัวแบบนี้คุณปรึกษาคนแบบนี้เพราะมันจะไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้มีสูตรว่าไหนดีที่สุดนะ เพราะการทรงเรียกของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถ้าคุณอยากจะเป็นแบบไหนคุณจะไม่ต้องมีผู้นำที่เป็นแบบนั้น เป็นต้นแบบของเราพระเจ้าเนี่ยใช้คนที่อยู่กับเรานี่แหละที่เป็นต้นแบบให้กับเรา วันนี้จะกลับมาเข้าเรื่องของโยเซฟนะครับผู้นำที่สำคัญคนหนึ่งก็คือโยเซฟ โยเซฟเนี่ย เป็นลูกคนที่11นะครับ เป็นลูกคนที่11ของ ลูกชายคนที่11ของ ยาโคบ เป็นลูกที่เกิดตอนที่ ยาโคบแก่แล้ว เนื่องจากว่าราเชลนั้นเป็นหมัน มีลูกไม่ได้นะครับ แล้วก็ แต่สุดท้ายเนี่ย ราเชลเนี่ยได้ทำสิ่งหนึ่งก็คือ เอาคนใช้เนี่ยไปให้ สามีนะเพื่อจะมีลูก มันก็เป็นเหมือนกับ การหว่าน นะเป็นเหมือนกับการหว่าน หลังจากนั้นก็ เราเห็นว่าราเชลพระเจ้าบอกพระเจ้าก็เมตตาราเชลราเชลก็ ตั้งครรภ์นะครับ ตั้งครรภ์ เมื่อเรามาดูชีวิตของโยเซฟนะครับ โยเซฟเกิดได้ไม่นาน แล้วก็ ราเชลนี่ก็ มีลูกคือเบนยามินใช่ไหม แล้วก็ในเวลานั้นก็ตาย นะครับเบนยามินตายแล้วก็สุดท้ายก็โยเซฟก็เป็นลูกกำพร้านะครับอยู่กับ คนใช้ของ แม่
ราเชลตายหรือเบนยามินตายคะ
ราเชลตายราเชลเบนจามินเหรอไม่ใช่ตอนที่คลอดเบนจามินเนี่ย ราเชลตายตกเลือดนะครับเลือดไหลไม่หยุดเสียชีวิต ฉะนั้นเบนจามินแล้วก็โยเซฟก็ได้เติบโตมาเป็นลูกกำพร้า ไม่มีแม่นะครับก็อยู่กับ คนใช้นะครับซึ่งเป็นคนใช้ของแม่ เติบโตมาด้วยกันในเวลานั้น กับลูกๆนะครับก็จะมี2กลุ่มกลุ่มหนึ่งของเลอาและคนใช้ของเขา เลอาและก็สินปาแล้วก็บินฮากับ ราเชล ก็จะแยกเป็นสองกลุ่มนะครับ เมื่อโยเซฟเติบโตมาเนี่ยเราพบว่า3คนแรกเนี่ย อับราฮัมเนี่ยเป็นตัวแทนของความเชื่อ อิสอัคเป็นตัวแทนของความรัก ยาโคบเป็นตัวแทนของความหวังไม่หมดหวัง และโยเซฟล่ะ โยเซฟเกี่ยวอะไรกับ3คนนี้ โยเซฟเกี่ยวอะไรกับ3คนนี้ เวลาพระคัมภีร์บอกว่านี่เป็น เราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคพระเจ้าของยาโคบทำไมไม่มีพระเจ้าของโยเซฟ เคยสงสัยไหมทำไมพระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของยาโคบพระเจ้า อิสอัคพระเจ้าของยาโคบแล้วก็ไม่เคยบอกว่าเรามีพระเจ้าของโยเซฟเพราะว่าในปฐมกาลมันมี4คน ใช่ไหมถูกป่ะ ปฐมกาลมี4คนก็ทำไมไม่เราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคยาโคบโยเซฟ ทำไมพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบโยเซฟไม่มี ช่วยตอบหน่อย
เห
เร็ว
มือนว่าทั้งสามคนมารวมตัว
ทั้ง3คนมารวมตัวกันอะไร
พระลักษณะของเขาทั้งความเชื่อความหวังความรัก
ในตัวโยเซฟหมายว่ามันมีลักษณะทั้งความหวังความเชื่อความรัก มีอะไรอีกไหม เนื่องจากว่า พอมาถึงยาโคบเนี่ยกลายเป็นชนชาติแล้ว ยาโคบเนี่ยกลายเป็นอิสราเอลพระเจ้าต้องการบอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้าของอิสราเอลฉะนั้นจึงบอกเราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบ ไม่มีโยเซฟละเพราะโยเซฟเป็นหนึ่งในอิสราเอล โยเซฟเนี่ยเป็นหนึ่งในลูก12คนเป็นหนึ่งในอิสราเอลเพราะลูกของยาโคบเนี่ย12คนกลายมาเป็นเผ่าอิสราเอล เข้าใจไหม ฉะนั้นเราก็เลยไม่มีพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคยาโคบและก็โยเซฟแต่เป็นพระเจ้าอับราฮัมอิสอัคและยาโคบแต่โยเซฟเนี่ยนับเป็นหนึ่งใน12เผ่านั้น นะโยเซฟนับเป็นหนึ่งใน12เผ่านั้น ฉะนั้นเวลาพระเจ้าบอกว่าเราเป็นพระเจ้าอับราฮัมอิสอัคของยาโคบเนี่ยจึงจบอยู่แค่นี้ไม่ไปต่อ ที่โยเซฟแต่โยเซฟเนี่ย คล้ายๆกับเป็น เนื่องจากอิสราเอลเนี่ย จะกลายเป็นชาติแล้วก็75คนเนี่ยเข้าไปในประเทศอียิปต์ โยเซฟเป็นเหมือนผู้นำ นะครับที่นำพวกเขาเนี่ย จากการเริ่มต้นเป็นครอบครัว เข้าไปสู่การเป็นประเทศ นะ ช่วงของ ปฐมกาลไปถึงอพยพเนี่ยเป็นช่วงของครอบครัวของยาโคบ75คน เข้าไปในอียิปต์จนกลายเป็นประเทศใหญ่ฉะนั้นโยเซฟเป็นเหมือนสะพานที่ส่งพาคนเหล่านี้เข้าไปเติบโตเป็นประเทศใหญ่ แล้วก็โยเซฟเนี่ยลักษณะที่น่าสนใจของโยเซฟก็คือว่าเขาถ่ายทอด เป็นตัวแทนที่ถ่ายทอดลักษณะของอับราฮัมอิสอัค และก็ยาโคบ มาอยู่ที่ตัวของเขาก็คือ1โยเซฟเป็นคนที่มีความเชื่อ นะครับ2เป็นคนที่เต็มด้วยความรัก ใช่ไหม ถูกไหม ทำไมเราจึงบอกว่าโยเซฟเป็นคนที่เต็มด้วยความรัก
ก็ตอนที่พี่ชายของโยเซฟมาหาของพี่
เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดโกรธพวกพี่เลย นี่เป็นแผนการของพระเจ้า นะ แล้วก็ คนใช้ที่ลืมจำได้ไหมคนใช้ลืมเขา แล้วก็ลืมกี่ปี
2 ปี
ถ้าเป็นเรา เจอหน้ามันเราจะ <laughs> มันจะกระโดดเตะก้านคอสักทีหนึ่ง อุตส่าห์ช่วยให้ออกไปอยู่ในวังจำไม่ได้ใช่ไหม แต่โยเซฟเอาเรื่องไหม ทำไมโยเซฟจึงไม่โกรธพวกพี่ชายทำไมจึงไม่โกรธพนักงานน้ำองุ่น ทำไมเราทั้งหลายจึงโกรธคนอื่นและไม่ให้อภัยคนอื่นหรือไม่พอใจคนอื่น หรือเอาเรื่องคนอื่น
ไม่ได้เต็มด้วยความรัก
เราไม่ได้เต็มด้วยความรัก ทำไมโยเซฟจึงเป็นคนที่เต็มด้วยความรัก ความรักกับการให้อภัยเนี่ยมันอยู่ด้วยกันความรักกับการไม่ให้อภัยเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้
มันน่าจะเกี่ยวข้องกับที่เขาอยู่ในบริบทที่เขาเติบมาเป็นคนที่พ่อเขารักมาก
ใช่ถูกต้อง คือ โยเซฟเป็นคนที่เติบโตมาในครอบครัวที่พ่อรักมากนะครับ คุณลักษณะอันหนึ่งที่มันติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดถ้าเราเป็นผู้นำนะ ที่พ่อรักเนี่ยเราจะได้เปรียบ เอเมนไหม ถ้าเราเป็นผู้นำที่เติบโตมาในครอบครัวที่พ่อเนี่ยเป็นพ่อเป็นผู้นำที่ดีแล้วก็รักเราเนี่ยเราจะได้เปรียบ โยเซฟเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการที่จะมีประสบการณ์ความรักกับพระเจ้าพระบิดาเพราะว่าเขารู้ว่าพ่อรักเป็นยังไง ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ง่ายสำหรับโยเซฟ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เติบโตมาแล้วไม่มีพ่อหรือพ่อไม่รัก จะไม่สามารถพัฒนาคุณลักษณะนี้ได้ ใช่ไหม เพราะพระคัมภีร์บอกว่าที่เรารักได้เพราะว่าพระองค์ทรง รักเราก่อน แม้ว่าเราไม่มีต้นแบบพ่อที่ดีในโลกนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถรับความรักได้ หรือรักไม่เป็น นะสำหรับคนที่เติบโตมาไม่ได้มีพ่อที่ดูแลหรือรักเรา เราจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาแสวงหาพระเจ้าพระบิดาเพื่อเราจะรับความรักจากพระเจ้าพระบิดาและมีความรักนั้น ผู้นำที่ไม่มีความรักคนที่มีอำนาจและไม่มีความรักน่ากลัวไหม
น่ากลัว
น่ากลัวไหม ถ้าสมมุติว่า ให้มูเป็นโยเซฟ พอได้ขึ้นเป็นรองฟาโรห์แล้วสิ่งแรกที่มูจะทำคืออะไร ถ้าเราไม่มีความรัก
เราไม่มีความรักนะครับ อย่างแรกก็จัดการคนที่ใส่ร้าย
จากการคนที่ใส่ร้ายเราไล่อีก
ทำให้เขาเป็นทาสทั้งหมด
ทำให้เขาเป็นทาสให้หมด คนที่มีอำนาจแต่ไม่มีความรักนะครับ จะกลายเป็นคนที่น่ากลัวมาก คือเขาจะใช้อำนาจของเขาเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อ ตอบสนองความต้องการของเขา คนที่มีอำนาจและไม่มีความรัก ถ้าโยเซฟไม่มีความรักไม่สัมผัสความรักของพระเจ้า สิ่งที่เขาพูดเขาบอกสิ่งที่เขาพูดเนี่ย โยเซฟจะพูดเสมอว่าเราทำผิดนี้ไม่ได้หรอก เราไม่อยากให้พระเจ้าเสียใจเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าพระเจ้ารักเขา ถูกไหม แล้วเวลาที่ฟาโรห์บอกว่าโยเซฟท่านเป็นคนที่มีของประทานในเรื่องของการแปลฝันท่านแปลฝันหน่อย โยเซฟบอกว่าไม่มีใครแปลฝันได้นอกจากพระเจ้าเท่านั้น ความรักเนี่ยทำให้เราสามารถจะ รู้ว่า สิ่งดีทุกอย่างนั้นมาจากพระเจ้า สิ่งที่ไม่ดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นพระเจ้าอนุญาต เข้าใจไหม ความรักที่เรารู้ว่าพระเจ้ารักเราเนี่ย ทำให้เรารู้ว่า สิ่งดีทุกอย่างนั้นมาจากพระเจ้าและสิ่งไม่ดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นพระเจ้าอนุญาต ทำไมโยเซฟจึงไม่โกรธพวกพี่ชายทำไมจึงไม่โกรธพนักงานน้ำองุ่น เหตุผลก็คือว่าเขารู้ว่าพระเจ้าอนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้น โยเซฟบอกว่า เป็นเพราะพระเจ้าอนุญาตเพื่อจะนำเรามาสู่แผนการที่จะช่วยคนทั้งหลาย ให้ช่วยคนทั้งโลก ทำไมคนบ่นพี่น้อง ทำไมคนบ่น ทำไมคนสงสารตัวเอง ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก โยเซฟเนี่ยเคยสงสารตัวเองไหม ไม่เคยเลย ถูกขายมาก็ไม่เคยสงสารตัวเองเข้าไปทำงานบ้านโพธิฟาก็ทำเต็มที่ไม่เคยน้อยใจพระเจ้าไม่เคยโป้งพระเจ้า ไม่เคยรู้สึกงอน ผู้นำจริงๆเนี่ยมันหมายถึงคนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ คนที่มีความมั่นคงในจิตใจโยเซฟเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจมากๆถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราไม่มีความมั่นคงในจิตใจเราไม่มีความรักข้างในของเราแต่เรามีอำนาจนะครับหลายคนถ้าเป็นโยเซฟก็จะจัดการเลย ไปเอาพนักงานน้ำองุ่นมาเอาไปขังคุก2 ปีชดเชยที่ปล่อยให้เราโดนขังอยู่2 ปีใช่ไหม พวกพี่ชายเหรอเอาไปจัดการนะเอาไปโกนหัวไปทิ้งในบ่อ ให้ลิ้มรส มาอยู่ในบ่อเป็นยังไง จับไปเป็นทาส แต่โยเซฟไม่นะครับ พี่น้อง ถ้า เราเนี่ยเป็นคนที่เต็มด้วยความรักเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนสำคัญในสายพระเนตรพระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นที่รักของพระเจ้าเราจะไม่เรียกร้องความสำคัญด้วย มีผู้นำหลายคนเนี่ยเรียกร้องความสำคัญอยากจะเป็นคนสำคัญ อยากประสบความสำเร็จ ยิ่งเราวิ่งไล่ตามความสำเร็จความสำเร็จจะวิ่งหนีเรา แต่ยิ่งเราวิ่งไล่ตามพระเจ้าความสำเร็จจะวิ่งไล่ตามเราเพราะว่าตัวพระเจ้าเองเป็นความสำเร็จ โยเซฟเนี่ยไม่ได้ฉวยโอกาสพอฟาโรห์บอกว่าไม่มีใครแก้ฝันได้นอกจากท่านโยเซฟไม่บอกว่าโอ้ใช่แล้วเราเป็นคนพิเศษ เรามีของประทานพิเศษ เราเป็นคนที่พิเศษมีของประทานเหนือธรรมชาติเนี่ยเรียกหาถูกคนแล้ว <laughs> ไม่ใช่โยเซฟไม่ได้พูดอย่างนั้นโยเซฟ ทันทีที่ได้ยินคำพูดที่ฟาโรห์บอกว่าท่านเป็นคนที่มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าที่แปลฝันได้โยเซฟบอกไม่มีใครที่จะได้ ของประทานเหล่านี้มานอกจากพระเจ้า เป็นผู้ที่จะแก้ฝันเท่านั้น โยเซฟถวายเกียรติพระเจ้าทันที คนที่สัมผัสความรักของพระเจ้าอิ่มเอมในความรักพระเจ้าจะมีความรู้สึกอันหนึ่งก็คือว่ามันเต็มด้วยพระเจ้า จนไม่คิดถึงตัวเอง คนที่สงสารตัวเองน้อยใจบ่น รู้สึกเปรียบเทียบกับคนอื่นคนที่รู้สึกมีความไม่มั่นคงในจิตใจมีความกลัว หรืออยากแย่งเกียรติหรือกลัวใครมาเลื่อยเก้าอี้ อันนี้เนื่องจากเป็นคนที่ไม่เต็มด้วยความรัก เพราะในความรักนั้นจะไม่มีความกลัว ในความรักนั้นจะไม่มีความหมดหวังในความรักนั้นจะไม่มีอะไรสารพัดอย่าง ที่ผู้นำหลายๆคนเป็น ฉะนั้นทำไมพระเจ้าจึงเลือกโยเซฟขึ้นมาเป็นผู้นำ ระดับโลก เพราะว่าเขามีคุณลักษณะที่สำคัญอันหนึ่งคือเขาเต็มด้วยความรัก ซึ่งมาจากพ่อของเขา และเป็นความรัก ที่มาจากพระเจ้า ฉะนั้นโยเซฟคิดถึงพระเจ้าตลอดไม่ว่าจะทำบาปคิดถึงพระเจ้าไม่ว่าได้รับเกียรติคิดถึงพระเจ้าไม่ว่ามีคนมาบอกเขาถึงเรื่องว่าสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับเขา พวกเขาได้เป็นคนทำโยเซฟไม่ได้คิดถึงคนเหล่านั้นโยเซฟบอกว่าเป็นพระเจ้า และเขาไม่ได้มองจุดที่เขาโดนทรมานถูกล่ามโซ่หรือถูกขายไปแต่โยเซฟกลับมองในจุดที่ดี คือเขาได้ช่วยเหลือคนมากมาย เราจะพบผู้นำเมื่อเรารับใช้พระเจ้าจะพบผู้นำบางคนที่คิดถึงตัวเอง คิดว่าเราถูกทำร้ายเขาให้เงินเราน้อยใช้งานเรามากเกินไป เขาไม่เห็นความสำคัญของเรา จะมีผู้นำแบบนี้เยอะ ไม่มีใครให้ความร่วมมือมีเราคนเดียวที่เหนื่อยอยู่ <laughs> เทศนามาตั้งนานแล้วไม่เห็นกลับใจ การสงสารตัวเองเนี่ยเป็นคุณลักษณะที่แย่มาก แต่มันเกิดขึ้นจาก ความไม่มั่นคงในจิตใจที่มี โยเซฟเนี่ยถูกลืม2 ปีในคุก แต่เขาไม่เคยสงสารตัวเองแม้แต่ครั้งเดียว โยเซฟบอกกับพนักงานน้ำองุ่นนะเราช่วยทูลฟาโรห์ด้วยเราติดคุกเนี่ยเราไม่ได้ทำผิดอะไร เขาไม่ละเลยความจริงที่ว่าเขาถูกใส่ร้าย แต่เขาไม่สงสารตัวเอง คนที่สงสารตัวเองเนี่ย จะถวายเกียรติพระเจ้าไม่ได้ และคนที่สงสารตัวเองจะเป็นผู้นำไม่ได้ด้วย ทำไมจึงเป็นผู้นำไม่ได้ เหตุผลก็คือว่าเมื่อเราจะนำคนเราจะต้องนำเขาให้มีความเชื่อนำเขาให้มีความหวังนำให้เขาได้เต็มด้วยความรักพระคัมภีร์บอกมีอยู่3สิ่งคือความเชื่อความหวังใจและความรัก สิ่งเหล่านี้สำคัญถ้าเราจะเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณแล้วเราเป็นคนที่อ่อนแอ ไม่ใช่อ่อนแอหมายว่าไม่มีกำลังเนี่ยนะแต่อ่อนแอหมายว่า อ่อนแอในด้านของ ความเชื่อที่มีต่อพระเจ้า เมื่อเราดูในพระวจนะพระเจ้าเมื่อเราดูชีวิตของโยเซฟเราจะพบอันหนึ่งที่น่าสนใจคือโยเซฟเนี่ยมีความสมดุลที่ดีมากในเรื่องของความเชื่อ ในเรื่องของความรัก และในเรื่องของความหวังใจ ถามว่าถ้าสมมติว่าเรารับนิมิตว่าเราจะได้กลายเป็นผู้ครอบครองเราจะมีอำนาจยิ่งใหญ่สูงสุดแต่ว่าปรากฏว่าเมื่อเรามีความใฝ่ฝันแบบนี้แล้วเราถูกจับไปเป็นทาสติดคุกล่ามโซ่เงี้ย ความหวังเป็นไง คนที่มีความหวังจริงๆไม่ใช่คนที่รู้สึกว่าสถานการณ์เป็นไปตามที่หวัง แต่คนที่มีความหวังจริงๆคือคนที่รู้สึกว่ามันจะสำเร็จแม้ว่าสถานการณ์ไม่เป็นไปอย่างที่คิดเลย ไม่ใช่ว่าสถานการณ์มันกำลังเป็นไปอย่างที่เราอยากได้กำลังมีคนสนับสนุนกำลังมีเงินมีทองมีอะไรเกิดขึ้น กำลังดีถ้าอย่างนี้แสดงว่าเราจะมีความหวัง อันนี้ไม่ใช่ความหวัง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วสิ่งที่มันเป็นอยู่แล้วดูแล้วมันน่าจะเป็นไปได้ สิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ไม่ใช่ความหวังความหวังคือการมีความรู้สึกเชื่อในสิ่งที่จะเกิดขึ้นแม้ว่ามันดูเป็นไปไม่ได้เลย ดูเป็นไปไม่ได้เลย โยเซฟเมื่อเห็นตัวเองถูกล่ามโซ่ ติดคุกอยู่ถูกโกนหัว ถูกพามาเป็นทาส นะ บางคนก็จะลืมละความฝันที่เคยฝันที่พระเจ้าสำแดง2 ครั้งนั้นคงไม่มีทางเป็นไปได้ คนที่มีความหวังเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนนานมากแม้ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายยาวนานสักขนาดไหนสถานการณ์จะดูแย่สักขนาดไหน มันไม่ส่งผลต่อความหวังของเขาเลยเพราะความหวังเนี่ยมันไม่ใช่ความคิดไม่ใช่ความรู้สึกแต่มันเป็นความมั่นใจในพระเจ้า เวลาเรารับความฝันเวลาเรารับนิมิตเราได้รับฤทธิ์อำนาจที่มาจากความมั่นใจของพระเจ้าในสิ่งที่เราได้รับนั้น แม้ว่าสถานการณ์ดูเป็นไปไม่ได้เลยไม่มีโอกาสทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้แต่เราเชื่อตามนั้น เอเมนไหม ครั้งหนึ่งตอนที่ผมอยู่ที่นี่แล้วก็ เราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะออกจากประจวบ ก็ไปหาอาจารย์เสรี อาจารย์เสรีก็อธิษฐานอาจารย์เสรีบอกว่าจะได้ออกอีกไม่นานนี้จะได้ออก ไปสั้นๆแล้วจะได้กลับมาใหม่ และในความ ในประสบการณ์ชีวิตไม่เคยคิดเลยว่าเราจะไปอังกฤษอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่ยากมากหนึ่งคือ เราแต่งงานแล้ว มีเรามีภรรยามีลูก3คนถ้าเดินทางเนี่ย ตั๋วเนี่ย 40,000 3คนก็ 120,000ในกระเป๋ามี120คือไม่ได้มีเงินเยอะ มีเงินนิดเดียวแต่ต้องมีตั๋วเครื่องบิน ต้อง ตรวจร่างกายต้องทำพาสปอร์ตต้องทำวีซ่า ต้องใช้เงินทั้งนั้นอะทุกอย่างใช้เงินหมด แล้วพวกประเทศฝั่งยุโรปเนี่ยไม่ค่อยจะให้เราเข้าประเทศเขาเท่าไหร่ นะครับเพราะเราผิวสีเหลือง เขาไม่ค่อยต้อนรับผิวเหลืองเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็นผิวขาวนะครับ ดูเป็นไปไม่ได้เลย แต่ว่าเมื่อเราได้รับคำยืนยันเป็นถ้อยคำเผยชนะจากอาจารย์เสรีเราก็รู้สึกว่าใช่ พระเจ้าจะให้เราไป ในเวลานั้นไม่ได้คิดไม่วางแผนด้วยนะ ความหวังเนี่ยเราไม่วางแผนด้วยตัวเองเราไม่ได้พยายามทำให้มันสำเร็จด้วยตัวเอง แต่ตัวความหวังที่เรามีจากการเผยชนะของพระเจ้าหรือการสำแดงพระเจ้าเนี่ยมันมีฤทธิ์อำนาจในตัวเองที่จะทำให้สำเร็จได้เอเมนไหม มันเกิดขึ้นเองได้ ในเวลานั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีทีมจากอังกฤษนะมาเนื่องจากผมรู้จักอาจารย์คนหนึ่งที่เคยร่วมอธิษฐานด้วยกันที่กรุงเทพเขาบอกเขาจะเอาทีมมาจากประเทศอังกฤษมาที่โบสถ์เรา และในวันนั้นก็มีทีมมา และล่ามของเขาเนี่ยวันนั้นอยากจะไปเที่ยว ก็เลยไปเที่ยวก็เลยไม่มีคนล่ามก็เลยขอให้ผมล่ามเมื่อก่อนนี้ผมยังไม่ค่อยได้เป็นล่ามบ่อยก็ขึ้นไปล่ามนะครับแทบจะตายบนเวทีศัพท์มันยากมากศัพท์บำบัดปลดปล่อยทั้งนั้นเลย ยากมากแล้วก็ สุดท้ายผมก็ลงมา โล่งใจ จบได้ พระเจ้าก็ดลใจคนหนึ่งชื่อเอลีเยเซอร์เดินมาหาผมบอกว่าคุณต้องไปเรียนที่โรงเรียนเรา ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้คิดถึงคำเผยชนะที่อาจารย์ศิริพูดแต่ผมก็คิดว่า โอเค มันเป็นไปได้ยากหนึ่งไม่มีตังค์ สองก็คือว่า มันต้องใช้ทุนที่ไปเรียนไม่ใช่แค่ตั๋วเครื่องบินเท่านั้นคนนี้บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาไปหาผู้อำนวยการก็เจอพอดีผู้อำนวยการเข้ามาในทริปนี้ด้วยผู้อำนวยการบอกว่าครอบครัวคุณมาเลย เราจะดูแล ทั้งที่กินที่อยู่ แต่ว่า ถึงจะเขาจะดูแลเราไม่มีตั๋วเครื่องบิน เราก็คุยกันอธิษฐานคิดถึงแม่ แม่ผมเนี่ยนะ ก็เลยบอกว่าจะขอยืมเงินสักประมาณ100,000ซื้อตั๋วเครื่องบินไปต่างประเทศแล้วเดี๋ยวจะผ่อนคืนให้ ตอนนั้นเราก็มีรถก็ขายรถนะทุกอย่างแล้วก็สุดท้ายไปไปมา เราก็ได้ไปที่นู่นไปเรียน นะ ดูจากเริ่มต้นนะมันไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรน่าจะเป็นไปได้เลยแต่เมื่อพระเจ้านำแม่เนี่ยซึ่งเป็นคนธรรมดาแม่ไม่ได้มีเงินเยอะแม่โอนเงินมาให้ เราก็ไปดำเนินการทุกอย่างสุดท้ายเราก็ ไป เรียนที่ประเทศอังกฤษก็ไป6 เดือน แล้วก็กลับมาเหมือนที่อาจารย์เสรี เผยชนะไว้เลย สถานการณ์เนี่ยมันจะไม่เกี่ยวข้องกับความหวังเลยเหมือนโยเซฟอะถูกใส่โซ่ตรวน มันมองไม่ออกเลยว่าจะขึ้นไปเป็นใหญ่ในประเทศอียิปต์ได้ยังไง มองไม่ออกเลย แต่รู้ไหมว่า <coughs> อะไรที่ทำให้โยเซฟขึ้นไปสู่การเป็น กลายเป็นผู้นำที่ประเทศอียิปต์ อะไร เวลานิมิตหรือความฝันจะสำเร็จอะอะไรที่ทำให้เขาขึ้นไป ถึงจุดนั้น
ผมเชื่อ
ความเชื่อ อะไรเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยโยเซฟให้ขึ้นไปเป็น รองฟาโรห์ ความสามารถอะไรในตัวเขา ทำนายฝัน พี่น้องเขาเรียกเขาว่าอะไร ไอ้ช่างฝันมาแล้ว เดสตินีของคุณหรือชะตาชีวิตของคุณจะสำเร็จพระเจ้าใส่สิ่งที่คุณจะใช้เพื่อไปถึงจุดนั้น ที่ความหวังคุณจะสำเร็จอยู่ในตัวคุณแต่ละคน มินมีอะไรบางอย่าง ที่พราวไม่มี แต่มินจะใช้ของสิ่งที่เขามีในตัวของเขาเนี่ยขึ้นไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ฝันมีอะไรบางอย่างที่พราวไม่มี พราวมีอะไรบางอย่างที่แนนไม่มี วันมีอะไรบางอย่างที่ฝันไม่มี เป็นอุปกรณ์ ในชีวิตของเรา บางทีเป็นลักษณะเด่นบางคนชอบนมัสการเขาไม่รู้ว่าการนมัสการเขาเนี่ยจะเปิดประตูเขาไปสู่โลก อาจารย์โจชัวมิล <coughs> เป็นผู้รับใช้พระเจ้า คนหนึ่งที่ เต็มด้วยการเจิมมากๆเคยเห็นไหมโจชัวมิล ที่เวลาเขาเทศนาแบ่งปันแล้วก็เขามีทองขึ้นตามตัว ตามหน้าผมเคยเปิดให้ดูนะ เขาเริ่มต้นจาก กลับบ้านมาแล้วนมัสการพระเจ้าในห้องตั้งแต่ 4 โมงเย็น จนถึงเที่ยงคืนทุกวันมานมัสการนมัสการนมัสการสัมผัสพระเจ้านมัสการสัมผัสพระเจ้า เขาไม่ได้คิดว่าไอ้สิ่งที่เขาทำทุกวันนี้ จะกลายเป็นอาวุธ ที่นำเขาไปสู่พระสิริที่ยิ่งใหญ่ นำเขาไปสู่การรับใช้ที่ทั่วโลก โจชัวมีบอกว่าวันหนึ่งผมนมัสการพระเจ้านมัสการพระเจ้าแล้วก็ เริ่มนมัสการในโบสถ์ พอเริ่มนมัสการในโบสถ์โอ้โหพระวิญญาณเคลื่อนมาก เพราะคนที่ใช้เวลากับการนมัสการตลอดใช่ไหม พอเริ่มจับกีตาร์มาดีดพระวิญญาณเคลื่อนพี่น้องสัมผัสพระเจ้ามีคนหนึ่งมาที่โบสถ์ เชิญเฮ้ยคุณต้องไปนำนมัสการนี้ในกลุ่มอนุชนของเราก็เริ่มไปครับพอเริ่มไปพระเจ้าเคลื่อนมากอนุชนรับการสัมผัส ปากต่อปาก สุดท้ายก็ไปนำนมัสการโบสถ์นู้นโบสถ์นี้ทุกวันนี้นี่ไปทั่วโลก ไปทั่วโลกเริ่มต้นจาก สิ่งที่เขามี คุณมีอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ บางคนเนี่ยสิ่งที่เขามีเป็นแค่การอธิษฐาน คือเขาอธิษฐานเผื่อใครอัศจรรย์เกิดเขาอธิษฐานเผื่อใครก็อัศจรรย์เกิดหลังจากนั้นเริ่มมีคนเชิญเข้าไปอธิษฐานเริ่มมีคนโทรมาให้เขาอธิษฐานเริ่มมีคนเชิญเข้าไปสอนเรื่องการอธิษฐาน แล้วก็ไปทั่วโลก กระจายไป คนบางคนทำเซลล์แล้วประสบความสำเร็จมีคนเชิญเขาเพราะสอนไปสอนทำเซลล์เขาก็ไปหลายที่หลายแห่งในโลก มีอะไรบางอย่าง ในชีวิตของคุณโยเซฟมีของประทานอันหนึ่งของเขาคือความฝัน ความฝันเป็นอาวุธของเขา ทำไมเขาถึงได้ติดต่อกับฟาโรห์เพราะเขาแก้ฝันให้คนหนึ่ง ที่เป็นพนักงาน น้ำองุ่น และพนักงานขนมปัง สิ่งที่คุณมีจะเปิดประตูคุณ สิ่งที่คุณมีเป็นกุญแจ ผู้นำทุกคนมีกุญแจ เราจะเห็นคุณอย่าไปมองว่าเขาหล่ออย่างเดียวเขามีของประทานอะไรบางอย่างที่จะเปิดประตู เขาจะมีของประทานการสอนเมื่อเขาสอนคนหายโรคเมื่อเขาสอนอัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อเขาสอนคนเริ่มฝันเมื่อเขาสอน ใครมาการสอนของเขาปุ๊บกลับไปทำธุรกิจเจริญอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเริ่มคนอยากจะเชิญเขาไปสอน คุณจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นกุญแจในตัวคุณ ที่พระเจ้าจะใช้ ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าคุณเป็นผู้นำพวกมีอะไรบางอย่าง พวกคุณก็มีความสำคัญที่คุณจะต้องค้นพบสิ่งที่คุณมีและใช้ เพราะโยเซฟเนี่ยมีโอกาสปุ๊บใช้เลยของประทาน เราเคยเห็นโยเซฟใช้ของประทานการ ทำนายฝันในบ้านโปทิฟาไหม เคยไหม ไม่มี แต่เขาไปในเรือนจำพระเจ้าส่งคนมาเขาใช้ของประทาน และจากของประทานนี่เองเปิดประตูให้เขาไปเจอฟาโรห์ และฟาโรห์ก็ ทำให้เขาได้มาเป็น รองฟาโรห์ เคเราเบรกตรงนี้ก่อน พัก10 นาทีเดี๋ยวจะกลับมาต่อโยเซฟตอน2